ทดสอบน้ำหนักของลูกบอลนะครับด้วยกระดานสะท้อนกลับ ตอนนี้ผมทดสอบลูกฟุตบอลMoltenนะครับผมรุ่น 1,000 นะครับถือว่าน้ำหนักค่อนข้างที่จะหายไปนะครับ ตัวนี้ผมไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะครับ แต่ถ้างบน้อยก็โอเคอยู่นะครับ พอใช้ได้ แต่ตัวนี้นะครับน่าใช้มากกว่าก็คือรุ่น 2,000 นะครับ น้ำหนักที่ค่อนข้างที่จะเป็นมาตรฐานนะครับ ถ้าเทียบกับตัวรุ่นอื่นๆที่แพงกว่านะครับผมแต่ข้อเสียของมันก็ค่อนข้างที่จะน้ำหนักก็มีโอกาสหายเมื่อ PU มันหลุดลอกนะครับผมสรุปคือถ้าเบอร์ 1,000 กับ 2,000 นะครับผมแนะนำ 2,000 ดีกว่า แต่ตัวที่ผมใช้บ่อยที่สุดก็คือรุ่น 3,555 นะครับตัวนี้เป็นตัวที่น้ำหนักค่อนข้างที่จะลงตัวที่สุดนะครับในการแข่งขันฟุตบอล 7 คนหรือในการซ้อมกับสนามทั่วไปนะครับที่มีทั้งดินหญ้าหินบนทรายนะครับและรุ่นนี้เมื่อลูกบอลตกสู่พื้นสนามที่แข็งมันจะช่วย support ลดแรงกระแทกนะครับไม่กระเด้งกระดอนเหมือนรุ่นอื่นๆที่เจอสนามแข็งนะครับผมรุ่นต่อมานะครับรุ่น 4,800 นะครับตัวนี้ถือว่าสมบูรณ์แบบนะครับผมการกระเด้งกระดอนเนี่ยจะมากกว่าตัว 3,555 นิดหน่อยนะครับส่วนน้ำหนักนะครับผมใช้มาเกือบ 6 เดือนนะครับน้ำหนักนิ่งมากแทบไม่หายนะครับโดยภาพรวมนะครับผมจะแนะนำตัว 3,555 กับตัว 4,800 นะครับ 4,800 จะคุ้มหน่อยแต่ราคาขึ้นหลักพันนะครับตัว 1,000 หรือ 2,000 นะครับผมถ้าใช้แบบโดนน้ำบ่อยๆนะครับผมโอกาสน้ำหนักหายแน่นะครับเพราะทางใต้ฝนตกบ่อยนะครับตัวที่ผมใช้ 3,555 กับตัว 4,800 ตัวนี้ค่อนข้างที่จะทนน้ำพอสมควรนะครับแต่ตัว 4,800 จะทนกว่าตัว 1,000 หรือ 2,000 นะครับถ้า PU ลอกเมื่อไหร่น้ำหนักจะค่อยๆหายไปและทิศทางของฟุตบอลที่ออกไปนะครับจะเสียศูนย์ทันที จริงๆยังมีรุ่น 3,400 ด้วยนะครับผมที่ผมใช้นะครับน้ำหนักค่อนข้างที่จะหายเร็วกว่าตัว 3,555 นะครับผิวสัมผัสใกล้เคียงกันนะครับผมแต่ถ้าเอาตัว 3,515 ดีกว่านะครับผมและรุ่นที่เจอบ่อยในการแข่งฟุตบอลเดินสายนะครับจะเป็นตัว 4,900 และ 5,000 ตัวนี้จะเห็นในหญ้าเทียมนะครับผมหญ้าจริงเนี่ยจะเป็น 4,900 เสียเยอะแต่ค่อนข้างที่กระดอนนะครับผมดูแล้วนะครับผมตัว 4,800 จะดีสุด 4,800 4,900 5,000 ผิวสัมผัสใกล้เคียงกันครับผมสรุปนะครับถ้าใช้ในการแข่งขันฟุตบอลนะครับหญ้าจริงที่มีดินแข็งนะครับผมตัว 3,515 จะเหมาะที่สุดนะครับรองลงมาจะเป็นตัว 4,800 นะครับผมส่วน 4,900 หรือ 5,000 นะครับผมจะเหมาะไปทางหญ้าเน้นจริงๆนะครับผมที่ไม่มีดินแข็งนะครับและใช้กับสนามหญ้าเทียมตรงนี้จะเหมาะสุด ส่วนสนามฟุตบอลคาดเชือกนะครับผมจะใช้ตัว 3,555 เป็นหลักนะครับรองลงมาก็คือตัว 4,800 นะครับแต่ก็แปลกนะครับผู้จัดการแข่งขันฟุตบอล 7 คนเดินสายนะครับแทบไม่ได้ใช้ตัว 3,500 นะครับหรือ 4,800 เลยจะไปใช้ตัว 4,900 5,000 นะครับแล้วก็ตัว 2,000 เสียมากนะครับผมทั้งหมดนี้นะครับเป็นแค่ความคิดผมนะครับผมและคลิปหน้าจะมาบอกว่ารองเท้าประเภทไหนรุ่นไหนนะครับเหมาะกับลูกบอลรุ่นอะไรนะครับผมซ่อมทัดนายถั่วขอบคุณมากครับ